สวัสดีค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นผลงานสักขอบตาไซส์กลางนะคะ วันนี้น้องมาจัดไซส์กลางไป ขอบตาน้องก็ออกมาสวยคมเป๊ะเลย เพราะว่าช่างเจี๊ยบก็พยายามเน้นนะคะ เรื่องความคมแล้วก็รายละเอียด เรื่องสีต้องแน่นนะคะ ก็คืออธิบายน้องไปแล้วเนาะ หลังจากหายก็เดี๋ยวถ้าเกิดอยากมาเพิ่มไซส์ใหญ่อะไรก็ติดต่อพี่เจี๊ยบได้ เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้เห็นกระจกสวยไหมคะ
สวยครับ
ถูกใจนะ มองกล้องนิดนึงสิจะได้มองเห็นหน้า
ครับผม
<laughs> ถูกใจนะ
ครับ
ขับรถมาไกลนะคะ วันนี้มาจาก
ปทุมครับ
ปทุมเนาะ ขับมาเกือบชั่วโมงเลยเนาะ
ครับประมาณชั่วโมงครับ
ก็มา ตั้งใจมาหาพี่เพิ่งดูเมื่อคืนเองคลิป
ครับ
จากที่ไหนนะคะ
กล้องห้าครับอยู่ดูใน YouTube ครับ
ดูใน YouTube แล้วก็ตัดสินใจเลยนะตัดสินใจง่ายมาก
ใช่
เป็นคนใจง่ายมากเลยค่ะ <laughs> ดูสีสองข้างสวยมากๆเลย เพราะว่าเมื่อกี้ให้ลูกค้าดูกระจกไปแล้วลูกค้าถูกใจนะ
ครับ
พี่เจี๊ยบก็ดีใจด้วย ขอให้หายไวรักษาดีๆนะคะ เหมือนที่เราคุยกันไว้
ครับ
หายไวๆนะคะ
ครับขอบคุณครับ
มองกล้องให้หน่อยนะ ขอบคุณค่ะ